นักท่องเที่ยว มาเที่ยวไทยเยอะเกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชม อาหารไทยข้าวไทยน้ำไทย จะพอกันกินไหมครับ แต่แน่นอนข้าวไทยอาหารไทยขายดีมากๆเลยเด้อ สิงซ่าสวรรค์เอเชียทิก เรือดินเนอร์ลำ ก็จะสวยงามมากๆเลยท่าน เดินลงเรือดินเนอร์เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะกำลังตรวจตัวเรืออยู่ ตรวจบัตรอยู่เนาะ นี่แหละครับ เดินลงกันนี่ก็จะมีศาลาแบบนี้สวยงามมากเลยท่านผู้ชมนี่ ตรงนี้ต่างชาติชาวญี่ปุ่นลุมกันใหญ่เลยท่านผู้ชม เจ้าถ่ายรูปกันใหญ่เลยเนี่ย การ์ตูนอะไรเนี่ยน่ารักมากๆน่ารักจริงๆ น้ำตกทางออก ตรงนี้จะเป็นทางออกซูราสิกเนาะ สบายดีครับสบายดีครับเคยไทยมาแล้วเคยไทยมาแล้ว รถสองแถวท่านผู้ชมถนนจันทร์ใหม่เด้อนี่ หนึ่งสองสี่ศูนย์ ไปสวนลุม มาแต่สวนลุมจะไปสะพานสะพานสาม เคยไทยจะพาไปเที่ยวเอเชียทิกวันนี้ ไปเที่ยวเอเชียทิกกับเคยไทยนะครับ เอเชียทิกนี่ก็ จะมีสิงสาสวรรค์ที่ว่าใหญ่มากๆสวยงามมากๆแล้วก็มีซูราสิกด้วยท่านผู้ชมเปิดใหม่เน้นคือไดโนเสาร์ มีไดโนเสาร์ด้วยเด้อท่านผู้ชมโดยเอเชียทิกนี่เขาทำให้ใหญ่ระดับโลกเลยท่านผู้ชม เคยไทยยังอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านครัวคุณปุ๊ที่พักของเคยไทยแล้วก็พักกับเมียเมียลูกๆอยู่ตรงนี้เนาะอยู่ถนนจันทร์ใหม่ตรงข้ามตึก ที พี ไอ ท่านผู้ชม ท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ไม่ต้องเว่าลายย้ายห่างมื้อนี้ก็เป็นวันพุธวันที่สิบเจ็ดไม่ต้องเว่าลายย้ายห่างไปรับชมกันเลยท่านผู้ชม ตอนนี้เคยไทยเดินมาฮอดตรงกลาง ของเอเชียทิกแล้วท่านผู้ชมมีน้ำตกน้ำพุแบบนี้เลยท่านผู้ชม ก็จะเห็นต่างชาติเดินผ่านเดินกายเนาะ ตรงนี้จะมีโกดังหกโกดังแปดโกดังโกดังเก้า เดี๋ยวท่านผู้ชมเดิน มีร้านอาหารด้วย ตรงนี้ต่างชาติชาวญี่ปุ่นลุมกันใหญ่เลยท่านผู้ชม เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยคนไทยอ่านไม่ออกเลยนะ ใครอ่านออกก็บอกเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ยเขาเจ้าถ่ายรูปกันใหญ่เลยเนี่ย การ์ตูนอะไรเนี่ยน่ารักมากๆน่ารักจริงๆ โอ้โห อยู่เอเชียทิก ค้างคาวไดโนเสาร์ท่านผู้ชม อยู่บนโอ่งอ่างน้ำนะ อยู่ข้างล่างเลยก็คนเดินกันเยอะมากเลยทางเข้าออกซูราสิกท่านผู้ชม ซูราสิกนะจะมีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ตรงนี้ คนก็เดินกันถ่ายรูปกันใหญ่เลยเด้อท่านผู้ชมเลย ทางนี้ก็จะเดินไปทางท่าเรือเนาะ ไปทางท่าเรือเอเชียเทคท่านผู้ชม อันนี้ก็มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยท่านผู้ชม ไข่ใหญ่มากๆเลย ไข่ไดโนเสาร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ น้ำตกทางออก ตรงนี้จะเป็นทางออกซูราสิกเนาะ นี่แหละครับ สวยงามมากเลยครับ สวยงามมากจริงๆ ดอกไม้ตรงนี้ก็สวยงามมากๆเลย แต่ไม่รู้ว่าดอกอะไรเนี่ย ตอนนี้เขยไทยเดินมาฮอดท่าเรือเอเชียเทคแล้วท่านผู้ชม ก็เห็นต่างชาติ ยืนรอคิวกันเยอะมากเลย ยืนรอคิวเรือข้ามฟากไปสาทรเนาะ เอเชียเทคไปสาทร นั่งฟรีขี่ฟรีเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ไงเรือข้ามฟากมาแล้วท่านผู้ชมนี่ ร้อยห้าสิบคน เรือลินเนอร์อยู่บนน้ำก็น้ำเจ้าพระยาก็วิ่งกันใหญ่เลยท่านผู้ชม อันนี้ก็จะคนนั่งรอกัน น่าจะไม่ได้นั่งเรือข้ามฟากเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวจะให้ชมเลย บ่เต็มเรือเต็มลำปานใดมื้อนี้ เดินขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมเดินขึ้นมาจากเรือข้ามฟากแล้ว นั่งฟรีขี่ฟรีเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห นี่แหละเขาเจ้าก็รอกันเต็มเลยตรงนี้นะ ก็จะเยอะมากๆน่าจะถึงสี่สิบห้าสิบคนนะเนี่ยเดินขึ้นมาจากเรือเนี่ย โอ้โห ก็เยอะมากๆเลยนะ นี่แหละครับเที่ยวเรือไทย เที่ยวเรือไทยเยอะมากแบบนี้เลย เขาเจ้าก็เดินไปทางถนนเจริญกรุงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถนนเจริญกรุงก็รถ เยอะมากๆมีลานจอดรถด้วย ช่วงต่างชาติมาเที่ยวนี่รถติดมากๆหลังจากเดินขึ้นมาหมดใกล้จะหมดแล้วก็เดินลงไปต่อเลย เดินลงเรือดินเนอร์เลยท่านผู้ชม เดินเดินลงไปขึ้นเรือข้ามฟากไม่ใช่เรือดินเนอร์ นี่แหละครับไปแล้วครับ เดิน ขึ้นเรือข้ามฟากต้องว่าให้ถูกนะ นี่แหละครับเรือข้ามฟากประเทศไทย นั่งฟรีขี่ฟรีเอเชียทิกเท่านั้นที่ทำได้แบบนี้ เอเชียทิกเท่านั้นกล้าทำเรือฟรีให้ฝรั่งต่างชาตินั่งฟรีขี่ฟรี โอ้โห เนี่ยก็ใหญ่นั่นท่านผู้ชม โอ้ สามแถว ที่นั่งสามแถว เวลาฝนตกก็มีผ้าใบกั้นเลยเนาะ นี่แหละครับโอ้โห หมดแล้วท่านผู้ชม หลังจาก นักท่องเที่ยว ไปขึ้นเรือข้ามฟากเสร็จแล้วก็นักท่องเที่ยว ต่อแถวกันมา เตรียมตัวขึ้นเรือดินเนอร์ต่อเจ้าพระยาปรินเซสท่านผู้ชม เจ้าพระยาปรินเซสน่าจะเป็นเบอร์สองท่านผู้ชม ก็จะเยอะมากๆท่านผู้ชม นักท่องเที่ยว มาเที่ยวไทยเยอะเกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชมอาหารไทยข้าวไทยน้ำไทย จะพอกันกินไหมครับ แต่แน่นอนข้าวไทยอาหารไทยขายดีมากๆเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เดี๋ยวเคยจะพายางชมบรรยากาศไปก่อน สักพักหนึ่งเนาะ บางคนก็นั่งรอกัน ก็ต่างชาติคนไทยก็มีเหมือนกัน ทางนี้จะเป็นท่าเรือทีสองของเอเชียทิกท่านผู้ชม เยอะมากๆวันพุธวันพุธนี่ก็เยอะมากๆเหมือนกันท่านผู้ชม นี่แหละร้านอาหารก็มีนั่งกินนั่งดื่มด้วย เอเชียทิกท่านผู้ชม ซิงซ่าสวรรค์เอเชียทิก ฝรั่งต่างชาติชอบกินอาหารไทย นั่งกินนั่งดื่ม อาหารไทย เยอะมากเลยท่านผู้ชม พระเจ้าก็เดินกายเดินไปเดินมาเนาะ เรือดินเนอร์ลำนี้ขอบสีชมพูนี่สวยงามมากเลยเดอะอะไรท่านผู้ชม เดอะพลเน็ตหรือเปล่า คำไทยอ่านไม่ออกเดอะพลเน็ต ไม่รู้เนี่ยสวยงามมากๆเลย อยู่ท่าที่หนึ่งของเอเชียทิกท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เรือใบโบราณก็สวยงามมากๆเลย ตอนนี้เจ้าพระยาปิดเศษเบอร์สองท่านผู้ชม มารับนักท่องเที่ยวอยู่ท่าเรือ ที่สองของเอเชียทิก ก็จะสวยงามมากๆเลยท่านผู้ชมโอ้ สี่ร้อยคนเด้อท่านผู้ชมเด้อเรือลำนี้ ก็ใหญ่มากใหญ่จริงๆเนี่ย กำลังล่องเข้ามาเทียบท่าที่สองของเอเชียทิก โอ้โห ตอนนี้เจ้าพญาปิดเศษเบอร์สองให้นักท่องเที่ยว เดินลงเรือดินเนอร์เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ยกำลังตรวจตัวเรืออยู่ ตรวจบัตรอยู่เนาะ นี่แหละครับ เดินลงกัน อันนี้จะเป็นหัวแถวเนาะเดินลงเรือก่อนฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งเดินลงไปก่อน สุดยอดมากๆเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย เยอะมากเลย โอ้สาวสวยแต่งตัวเซ็กซี่มากๆเลย อันนี้จะเป็นคุณเจ้คุณนายเนาะแต่งตัวหน้าแดงชมพูเลย ยกมือบายๆเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่ายยังเนาะบ่ายยังเนาะ ทุ่มหนึ่งเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ยสาวฝรั่งก็มาแอบส่องมาแอบดู โอ้ นี่น่าน่าจะเป็นยูทูบเบอร์สาวนะเนี่ยกล้องถ่ายเขาทันสมัยมากๆเลย เคยใช้ก็ใส่กล้อง โทรศัพท์ราคาธรรมดาเนี่ยแหละท่านผู้ชม นี่ก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยเนาะ <laughs> โยห้ามถ่ายห้ามถ่าย แต่อยู่ท่าเรือจริงๆนี่เขาบอกให้ถ่ายเนาะ แต่เคยถ่ายอยู่ทั้งท่าทั้งซานเรือเนาะ ทั้งพังเรือ ก็เลยถ่ายได้นะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเลยนะเขาเจ้าเดินลงกันเยอะมาก ก็นี่ครับ เที่ยวเรือประเทศไทยก็เยอะมากทุกวันแบบนี้เลย อุ้ยสาวญี่ปุ่นหรือสาวเกาหลีเนี่ย ทำไม ผิวขาวสวยมาก สวยมากจริงๆ เจ้าพระยาปรินเซส อ๋อตอนแรกคนไทยบอกว่าสี่ร้อยคนไม่ใช่นี่หว่าเจ้าพระยาเจ้าพระยาปรินเซสเบอร์สองเนี่ยสามร้อยหกสิบคนเนาะ ท่าเรือที่สองของเอเชียทิกนี่ก็จะมีศาลาแบบนี้สวยงามมากเลยท่านผู้ชมนี่ อันนี้น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นเนาะใส่เสื้อสร้างกางเกงสร้างนี่น่าจะใช่แน่ๆเลย ฝรั่งก็ถ่ายรูปใหญ่เลย ร้านอาหารตรงนี้ก็ร้องเพลงเบาๆแต่ก็เพราะมากๆ